ท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ฟังเคยชวนใครไปวัดหรือไปทำบุญหรือเปล่าคะ ชวน10 คน มีกี่คนที่ไปกับเราด้วยความเต็มใจ ย้ำว่าด้วยความเต็มใจนะคะ แล้วส่วนที่เหลือบางก็อ้างธุระ อ้างเหตุผลสารพัด ท่านผู้ฟังทราบหรือไม่คะว่า ท่านผู้ฟังได้ทำบาปแล้วค่ะ ส่วนจะบาปอย่างไรนั้น วันนี้บัวบูชา channel ได้นำมาฝากในคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปรับฟังคลิปนี้ ขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชา channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงปาฏิหาริย์ไว้3อย่างคือ อิทธิปาฏิหาริย์ อาเทศนาปาฏิหาริย์ และอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ซึ่งจะอธิบายความสำคัญดังนี้ 1. อิทธิปาฏิหาริย์คือ แสดงฤทธิ์ได้เป็นปาฏิหาริย์ เป็นอัศจรรย์ 2. อาเทศนาปาฏิหาริย์คือ การทายใจรอบรู้กระบวนการของจิต จนสามารถกำหนดอาการที่หมายเล็กน้อย และบอกสภาพของจิต ความคิด อุปนิสัยได้ถูกต้องเป็นอัศจรรย์ 3. อนุสาสนีปาฏิหาริย์ คืออนุสาสนีคำสอนเป็นจริง สอนให้เห็นจริง นำไปปฏิบัติได้ผลสมจริง เป็นอัศจรรย์ ในปาฏิหาริย์3อย่างนี้ พระพุทธองค์ทรงรังเกียจอิทธิปาฏิหาริย์ และสรรเสริญอนุสาสนีปาฏิหาริย์ว่าเป็นเยี่ยม สามารถทำให้คนพ้นทุกข์ได้ พระองค์ได้ทรงแสดงท่าทางอย่างชัดเจน ถึงการไม่ทรงโปรดให้พระสงฆ์สาวกแสดงปาฏิหาริย์2อย่างแรก คืออิทธิปาฏิหาริย์ ซึ่งหมายถึงการแสดงต่างๆ มีเหาะเหินเดินอากาศเป็นต้น และอาเทศนาปาฏิหาริย์ได้แก่การดักใจ ทายใจ ทายความรู้สึกนึกคิดของคนอื่น แม้ว่าปาฏิหาริย์ทั้งสองอย่างนี้ พระองค์จะกระทำได้เป็นอย่างดีและยอดเยี่ยมแล้ว พระสาวกที่ฝึกจิตจนบรรลุธรรมตามพระองค์ ก็สามารถกระทำได้เช่นกัน แต่พระองค์ไม่ทรงสนับสนุนให้กระทำ สาเหตุที่ไม่ทรงสนับสนุนเพราะเห็นว่าปาฏิหาริย์ทั้งสองอย่าง เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง ระหว่างผู้เชื่อในปาฏิหาริย์กับผู้ไม่เชื่อในปาฏิหาริย์ สามารถเป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาทและเกิดความไม่สงบในสังคมได้ และการแสดงฤทธิ์เป็นอเนกปริยายไม่สามารถทำให้ประชาชนเข้าใจ หรือเข้าถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ ประชาชนอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าเป้าหมายสูงสุดในการปฏิบัติธรรม หรือการประพฤติพรหมจรรย์ในทางพระพุทธศาสนาก็คือ การได้มาซึ่งฤทธิ์ที่สามารถแสดงปาฏิหาริย์ได้เท่านั้น หากประชาชนเข้าใจผิดคิดเพียงเรื่องปาฏิหาริย์แล้วเกิดศรัทธาในพระสงฆ์สมณะแล้ว จะเป็นศรัทธาที่ไม่ยั่งยืน เพราะฤทธิ์สามารถที่จะเสื่อมได้ เหมือนพระเจ้าอชาตศัตรูทรงศรัทธาในพระเทวทัต ก็เพราะเห็นปาฏิหาริย์ที่พระเทวทัตแสดง กาลต่อมาไม่นาน ฤทธิ์ของพระเทวทัตก็เสื่อม และพระเจ้าอชาตศัตรูก็ทรงหมดศรัทธาในที่สุด ดังนั้นพระพุทธองค์จึงทรงยกย่อง และสนับสนุนในการกระทำอนุสาสนีปาฏิหาริย์ คือการสอนให้ประชาชนได้รู้และเข้าใจในสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง เป็นการทำให้ประชาชนได้ตัดสินใจที่จะนับถือเลื่อมใส เพื่อฟังธรรมคำสอนแล้วสามารถนำไปปฏิบัติตาม และได้เห็นผลในการปฏิบัติตาม จึงตัดสินใจนับถือเลื่อมใส การศรัทธาเช่นนี้เกิดขึ้นด้วยสติปัญญาของตนเอง เป็นศรัทธาที่คงมั่น ยั่งยืนและไม่เสื่อมคลาย สรุปได้ว่าปาฏิหาริย์ทั้ง3ประการนี้ พระพุทธองค์ทรงยกย่องเพียงหนึ่งเดียวคือ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ เนื่องเพราะเป็นเหตุแห่งการเกื้อกูลสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นทุกข์ได้สิ้นเชิง มากไปกว่าปาฏิหาริย์ทั้งสองประเภทแรก อันอาจอนุเคราะห์สัตว์โลกได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราวค่ะ แต่ไรมาพระภิกษุผู้ก้าวเดินในสายทางแห่งการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างมุ่งมั่นทุกองค์ ล้วนผ่านปาฏิหาริย์ทั้งสองด่านแรกด้วยกันทั้งสิ้น อันเนื่องมาจากสิ่งเหล่านี้สำเร็จได้ด้วยใจ สำเร็จได้ด้วยการเจริญภาวนา ผู้ปฏิบัติภาวนาจึงล้วนพบเจอด้วยกันทั้งสิ้น ต่างแต่ว่าจะเชี่ยวชาญเพียงใด ใช้เกื้อกูลสัตว์โลกได้มากน้อยแค่ไหน ล้วนขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีเดิมที่เคยสั่งสมมาค่ะ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ แห่งวัดสะแก ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็เป็นอีกหนึ่งสมณะที่มุ่งมั่นต่อการบำเพ็ญภาวนามาอย่างเอกอุ ท่านตั้งจิตมุ่งตรงต่อธรรม บ่ายหน้าเข้าร่มกาสาวพัส โดยมีโลกุตระธรรมเป็นเป้าหมายสูงสุด หาใช่ฤทธิเดชอัญชวนหลงแต่อย่างใดไม่ ทว่าการเจริญพระกรรมฐานที่ท่านได้กระทำอย่างอุกฤษชนิดที่องค์ท่านยอมแลกด้วยชีวิตดังคำกล่าวของท่านว่า ถ้าไม่ตายก็ให้มันดี ไม่ดีก็ให้มันตาย ใครจะเหมือนข้า ข้าบนตัวตาย ดังนั้นธรรมของหลวงปู่ดูจึงเป็นธรรมแท้ที่ออกจากใจ อันบำเพ็ญเพียรมาด้วยดี มิใช่ธรรมที่เกิดจากการอ่าน การจำมาเป็นสัญญาอารมณ์แต่อย่างใด และสิ่งที่อาจเรียกได้ว่าเป็นของแถม จากการประกอบความภาคเพียรก็คือปาฏิหาริย์ทั้งสามนั่นเองค่ะ แม้ศิษย์หรือผู้ศรัทธาที่หลั่งไหลไปหาหลวงปู่ดูณวัดสะแก ส่วนมากมักนิยมไปทางอิทธิปาฏิหาริย์ และเกิดความทึ่งใจอย่างยิ่งกับอาเทศนาปาฏิหาริย์ อันหลวงปู่สามารถทำให้ปรากฏได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจก็ตาม หากท่านมิได้แสดงไปเพราะต้องการให้คนลุ่มหลง ตื่นเต้น จนนำมาซึ่งลาภสักการะแก่ท่าน แต่ท่านทำเพื่อมอบขนมให้เด็กน้อยผู้อ่อนเยาว์ต่อธรรม ได้เข้ามาชิม มาเล่น กระทั่งคุ้นเคยต่อท่านและต่อธรรม และเติบโตพอที่จะมอบสารอาหารที่จำเป็นต่อชีวิตในภายหน้า เมื่อนั้นท่านจึงแสดงปาฏิหาริย์สูงสุดของพระพุทธศาสนา ให้ปรากฏแก่ใจของผู้ศรัทธาทั้งปวงนั่นคือ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ ในปีที่ศิษย์สำคัญของหลวงปู่คนหนึ่งมีกำลังใจแก่กล้าต่อการปฏิบัติ และยังเผื่อแผ่กุศลจิตนี้ไปถึงญาติพี่น้องเพื่อนพ้องทั้งปวง จึงดำริชักชวนญาติคนนั้นเพื่อนคนนี้เข้าสู่วัดสะแก เพื่อหวังให้ธรรมของหลวงปู่ซักฟอกจิตใจเขาเหล่านั้นให้ขาวสะอาด อันจะช่วยให้ความทุกข์เบาบางลงได้ด้วยการลงมือทำของเขาเหล่านั้นเอง โดยไม่ต้องรอพึ่งใคร วันหนึ่งศิษย์ท่านนี้ได้โทรศัพท์ไปชวนเพื่อนสนิทให้เดินทางมากราบหลวงปู่ดูที่วัดสะแกด้วยกันในวันหยุด เพื่อนฟังแล้วก็ตอบอ่อนโยนว่า อยากไปกราบท่านด้วย แต่ว่าวันหยุดนี้ไม่สะดวกจริงๆเพราะติดธุระ ศิษย์ท่านนั้นก็ไม่ว่าอะไร ได้แต่ร่ำลาและวางสายไป เมื่อถึงวันหยุดดังกล่าวจึงเดินทางไปวัดสะแกโดยลำพัง ครั้นมีโอกาสมากราบหลวงปู่ดู ท่านได้ยกมือขวาขึ้น ทำท่าแบบคนยกโทรศัพท์มาแนบหูฟัง แล้วเมตตาสอนเขาโดยถามว่า เมื่อคืนแกโทรศัพท์ไปชวนเพื่อนมากราบข้าใช่ไหม แกรู้ไหมว่าเขาโกหก เขาไม่อยากมาก็หาเรื่องโกหก แล้วก็ปรามาสข้าด้วย คำกล่าวนี้เป็นดังสายฟ้าฟาดลงกลางใจ เพราะการโทรศัพท์พูดคุยกันนั้นเกิดขึ้นที่กรุงเทพและเป็นไปอย่างที่เรียกว่ารู้กันสองคน เหตุไฉนหลวงปู่ซึ่งอยู่ที่อยุธยาจึงสามารถรับรู้ความเป็นไปได้ทุกอย่าง เมื่อฟังประโยคธรรมของหลวงปู่แล้วศิษย์ท่านนี้ก็คิดใคร่ครวญด้วยความเป็นธรรม ดังที่เรียกว่า โยนิโสมนสิการ คือพิจารณาในใจโดยแยบคายก็ได้คำตอบว่า แม้เราจะหวังดีต่อใคร ก็ควรเป็นไปด้วยความเหมาะสม มิใช่มีแต่เพียงเราที่เห็นว่าดี คนอื่นจะเห็นอย่างไรก็ไม่ทันได้ไตร่ตรอง และคำพูดของหลวงปู่ในวันนั้น ก็ไปตรงกับคำเตือนของท่านที่ปรารภอยู่บ่อยครั้งว่า แกชวนคนไปวัดให้ระวังบาป ในเรื่องนี้หลวงปู่ดู่เคยได้เมตตาสอนศิษยานุศิษย์ไว้ว่า การอยากชวนคนมาวัดมาปฏิบัติให้มากๆ โดยลืมดูพื้นฐานจิตใจของบุคคลที่กำลังจะชวน ว่าเขามีความสนใจมากน้อยเพียงใด หลวงปู่ท่านบอกว่าให้ระวังให้ดีจะเป็นบาป เปรียบเสมือนกับการจุดไฟไว้ตรงกลางระหว่างคนสองคน ถ้าเราเอาธรรมะไปชวนเขา เขาไม่เห็นด้วย ปรามาสธรรมนี้ซึ่งเป็นธรรมของพระพุทธเจ้า ก็เท่ากับเราเป็นคนก่อ แล้วเขาเป็นคนจุดไฟ บาปทั้งคู่ เรียกว่าเมตตาพาตกเหว หลวงปู่ได้ยกอุทาหรณ์สอนต่อว่า เหมือนกับมีชายคนหนึ่งตกอยู่ในเหวลึก มีผู้จะมาช่วย คนที่หนึ่งมีเมตตาจะมาช่วย เอาเชือกดึงขึ้นจากเหว ดึงไม่ไหวจึงตกลงไปในเหวเหมือนกัน คนที่สองมีกรุณามาช่วยดึงอีก ก็ตกลงเหวอีก คนที่สามมีมุทิตามาช่วยดึงอีก ก็พลาดตกเหวอีกเช่นกัน คนที่สี่สุดท้ายเป็นผู้มีอุเบกขาธรรมเห็นว่า เหวนี้ลึกเกินกว่ากำลังของตนที่จะช่วย ก็มิได้ทำประการใด ทั้งๆที่จิตใจก็มีเมตตาธรรมที่จะช่วยเหลืออยู่ คนสุดท้ายนี้จึงรอดชีวิตจากการตกเหวตามเพราะอุเบกขานี้แล ความหมายคือ ชวนคนที่ยังไม่พร้อม ยังไม่มีศรัทธาไปวัดนั้นจะเป็นบาป บาปเพราะเขาจะปรามาส ซึ่งก็คือการดูถูกดูหมิ่น หมิ่นทั้งผู้ชวน ทั้งศาสนสถาน และทั้งศาสนบุคคลที่เขาได้รับฟังข้อมูล ท่านจึงเตือนว่า การชวนคนไปวัด โดยเราไม่ไตร่ตรองให้ดีก่อน จะเป็นบาปต่อเขาผู้นั้น และเราจะเป็นต้นบาปใหญ่ เพราะเป็นผู้ไปชักชวนดังนี้แล การชวนใครเข้าสู่กระแสบุญหรือชวนทำบุญนั้น ก็ต้องสำรวจจิตใจ ความคิด ทัศนคติของคนคนนั้นก่อน หากใจของเขายังไม่พร้อม ไม่น้อมนำไปสู่ทางบุญ ก็ยังไม่ต้องรีบชวนหรือรีบดึงเข้ามา เพราะจะทำให้เสียเวลาทั้งสองฝ่าย และนี่คือปาฏิหาริย์ทั้ง3ประการที่เกิดขึ้นณวัดสะแก อันเป็นไปเพื่อให้ศาสนิกชนเกิดสิ่งที่เรียกว่าปัญญา ด้วยการภาวนาของตนนั่นเองค่ะ ท้ายนี้น้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณครูบาอาจารย์ และขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ